สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว Lufi XF นะครับ ซึ่งใช้ติดตั้งกับรถ Kia Grand Carnival นะครับ ซึ่ง เป็น Kia Grand Carnival Gen 3 นะครับ ก็ตั้งแต่ปีสักประมาณ 2016 นะครับ ถึง 2020 นะครับ ก็ ติดตั้งโดยใช้สาย OBD นะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องมีการจ้ำเข้าฟิวส์ตัดต่อสายใดทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบตัวอุปกรณ์เข้ากับตัวปลั๊ก OBD เท่านี้เองนะครับ มันก็สามารถที่จะแสดงผลแสดงค่าต่างๆได้แล้วนะครับ ซึ่งจะรีวิวให้ดูนะครับว่าค่าที่ได้เนี่ยมัน มีค่าอะไรบ้างที่สามารถที่จะแสดงผลได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็ตัว หน้าตาของ XF ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มจะมีอยู่ 3 ปุ่มด้านหลังนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะสามารถติดตั้งแบบที่เอาตัวแท่นเนี่ยนะครับ วางกับพื้นก็ได้ หรือว่าติดบนนี้ก็ได้นะครับ โดยที่สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเพิ่มตัว shift light เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งจะติดหรือไม่ติดก็ได้ตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับทีนี้ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีอยู่หลายธีมเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้เป็นผมถือเป็นธีมหลักแล้วกันนะครับ ก็ ใส่โลโก้ Kia ไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ ถ้าไม่ชอบโลโก้เปลี่ยนเป็นโลโก้แบบอื่น หรือว่าเป็น รุ่น XF ก็ได้นะครับ คือมันจะมีเป็นโลโก้ของตัวยี่ห้อนี้นะครับทีนี้เนี่ย หลักๆนะครับ สมมติกดขึ้นหรือลงนะครับ ก็เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้ก็จะมีอยู่หลายธีมนะครับลองนับดูนะครับ อันนี้เป็น 1 2 3 4 5 นะครับ มีอยู่ 5 แบบด้วยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครต้องการใช้หน้าตาแบบไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ customize เปลี่ยน item ต่างๆเนี่ยได้ทุกส่วนนะครับ ได้แทบจะทุกส่วน นะครับ ก็ช่วยให้เราใช้งานได้แบบตรงความต้องการมากขึ้นนะครับ แล้วก็แก้เบื่อได้ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนตามความสวยงามตามความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้าที่เรียกว่ารวมนะครับ มันไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะได้อยู่แค่6อยู่ได้อยู่ที่9ค่านะครับ ที่สามารถมาโชว์บนนี้ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแสดงได้ประมาณสัก 20 กว่าค่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนของการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนของ System Setup พวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมติพวกวัด boost อาจจะบางคนอาจจะดูเป็นปอนด์บางคนก็ดูเป็นบาร์ก็แล้วแต่สามารถเลือกได้นะครับ องศาเป็นเซลเซียสอัตราสิ้นเปลืองเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าเป็นลิตรต่อชั่วโมงต่อกิโลเมตรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกตัวหน่วยต่างๆนะครับ Speed Adjust นะครับ อย่างความเร็วเนี่ยที่โชว์มาในกล่อง ECU อาจจะโชว์มาที่ความเร็ว 100 แต่บนหน้าปัดมันอาจจะโชว์สัก 105 106 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ adjust เป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อให้มันตรงกับตัวหน้าปัดรถก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งค่ามาตรฐานของมันก็คืออยู่ที่ 106% นะครับ ค่าต่างๆพวกนี้สามารถที่ adjust ได้นะครับfuel type ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นดีเซลนะครับ เพื่อให้เข้ากับเครื่อง เพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอเคนะครับ ก็เตือนทุกชั่วโมง เตือน segment alarm ว่าขับเร็วเท่าไหร่นะครับ เช่น เร็วเกิน 100 ให้แจ้งเตือน เกิน 110 ให้แจ้งเตือนเป็นครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็ speed third เนี่ยก็คือเหมือนแจ้งเตือนเป็นครั้งที่ 3 อาจจะเกิน 140 เลยก็แล้วแต่ที่เราจะใช้เราจะตั้งค่ากันนะครับ ตั้งเวลาได้ตั้งเสียงในการแจ้งเตือนได้นะครับ อัปเดต System เปลี่ยนเป็น System ของพวก Honda BMW Toyota Volkswagen Mazda ได้ Nissan ได้ แต่อย่างของเกียร์ไม่มีโดยเฉพาะทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ที่เป็น Universal ก็สามารถที่จะใช้งานได้อยู่แล้วนะครับถัดไปก็ผมขอไปเร็วๆคร่าวๆนะครับ คงไม่ได้ทุกเมนูนะครับ มาที่ Display นะครับ ก็จะมี Item Setup ตัว Item Setup เนี่ยก็คือสามารถที่จะเลือก item ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้ เช่นเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องการอันเนี้ย อันนี้แล้วกันอันนี้ outside temp นะครับ ไม่ต้องการนะครับแต่ตัวนี้มันจะพอเรากดเข้ามาปุ๊บมันจะอธิบายว่าตัวนี้คือ outside temperature นะครับ ก็52ผมไม่แน่ใจไอตัวเซนเซอร์มันอยู่ที่ไหนนะครับ แต่มันก็โชว์ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถัดไปแล้วกัน อันนี้พวกอัตราเร่งนะครับ acceleration range คือน้ำมันที่เหลือในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร นะครับ fuel range นะครับ พวกเนี้ยครับ คือบางอย่างเนี่ยก็อาจจะขึ้นหรือบางอย่างไม่ขึ้นก็แล้วแต่รุ่นรถนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ Engine Runtime Start แล้วกี่นาที Speed Average ความเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ Fuel Consumption ตัวนี้เป็นลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 1.1 Fuel Consumption Average นะครับ รถยังไม่ได้วิ่งมันก็ไม่ขึ้นนะครับ Fuel Consumption นี่เป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตามการเหยียบอะไรแบบนี้นะครับ ก็บางอย่างก็ไม่ขึ้น อันนี้ Cat ไม่ขึ้นนะครับ Baro อัตราส่วนอากาศกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ Ignition O2 นะครับ บางค่าผมก็ไม่รู้นะครับ มันคืออะไร Engine Load คือพวกภาระเครื่องนะครับ อันนี้ EGR เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Absolute Throttle Position นะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกคล้ายๆลิ้นปีกผีเสื้อเนาะ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ค่าต่างๆ ผมไล่ไปดูแล้วกันว่ามัน ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ intake air temp คืออากาศที่มันเข้าไปที่หน้าเครื่องนะครับ Air flow พวกนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ Gear position นี่คือมันจะแนะนำตำแหน่งเกียร์ที่เราควรจะใช้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี้ voltage นะครับ อันนี้เป็น exhaust นะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ เซนเซอร์ไอตัวของท่อไอเสีย นะครับ water temp เนี่ยก็ขึ้นไอตัวความร้อนหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ 84 นะครับ outside temperature นะครับวนกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ ลองนับลองไล่ดูแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะใช้อันไหนอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเลือกในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าเราเปลี่ยนไปที่หน้า สมมติเราบอกเปลี่ยนไปที่หน้านี้แล้วก็ต้อง การจะเปลี่ยน item บางส่วน เช่นบอกว่าเอาตรงนี้ละกันตรงกลางเนี้ยเอาให้เป็นความเร็วอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นยี่ห้อต่างๆเนี่ยก็ทำได้หมดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมให้ดูความ smooth แล้วกันนะครับ อันนี้ลองเร่งเครื่องดูนะครับ นี่คือความ smooth ของตัวหน้าจอนะครับ เข็มเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็นตัวเลข อย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่า มันขึ้นแบบค่อนข้างจะธรรมชาติมากๆนะครับ ตอบสนองเร็วนะครับ แล้วก็ ขึ้นได้ smooth ดีนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ Item Color Setup นี่คือการปรับสีนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่ตัว Title ที่เขียนว่า Speed พวกนี้นะครับ Number คือตัวเลขต่างๆ แล้วก็ตัว Unit ก็คือเปลี่ยนเป็นไอตัว Unit ที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น RPM พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงสีแก้ไขได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละหน้าด้วยว่า จะเปลี่ยนสีตรงไหนได้บ้าง รีวิว peak เนี้ยอย่างเมื่อกี้ผมเคยกดไปถึง 3,170 รอบนะครับ จอดรถนิ่งๆนะครับในความเร็วไม่ได้ขึ้นเนาะนะครับ แล้วมันก็จะโชว์ว่ามันมีแสดงอะไรบ้างนะครับ ตอน peak เนี่ยความร้อนหม้อน้ำเท่าไหร่นู่นนี่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมไปก่อนต่อนะครับ Seg LED คือไฟด้านล่างเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ นะครับ เปลี่ยนให้เปลี่ยนตามรอบ ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็ ให้เม็ดละเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เม็ดละ 200 นะครับ เม็ดละ200 รอบนะครับ แล้วก็สีเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราไม่ต้องการสีแดงนะครับ ผมอาจจะบอกว่าชอบสี blue แล้วกันชอบสี blue เต็มๆเลยนะครับ บวกกับสี green ก็ จะได้ เนี่ยครับบางคนอาจจะชอบเอาเขียวๆเย็นๆอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ เราตกแต่งสี RGB ได้ตามต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ warning setup ก็คือการแจ้งเตือนนะครับ อย่างตอนนี้มันแจ้งเตือนรอบอยู่ที่ 3,000 ผมอาจจะขึ้นไปที่ 3,500 แล้วกันนะครับ ถ้า 3,500 รอบนะครับ แล้วก็เม็ดที่เราตั้งไว้เนี่ยเอาโทษที อันนี้คือการแจ้งเตือนแบบรอบเกินนะครับ อันนี้เราจะตั้งไปสัก 3,800 เลย นะครับ รถดีเซลรอบจะต่ำหน่อยนะครับ แล้วก็ RPM shift ก็ไปเตือนที่สัก 3,200 พอ 3,200 ควรจะ ให้เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้speed อาจจะขึ้นไปเยอะๆก็ได้นะครับ เราไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือน นะครับ voltage ต่ำ water temp water temp อย่างเช่นแบบความร้อนหม้อน้ำถ้ามันเกินสูงกว่าเท่าไหร่ให้แจ้งเตือนอย่างผมอะ ปกติก็นี่ตั้งไว้ผมตั้งไว้ที่ 96 นะครับ 96.9 แล้วกัน ถ้ามันสูงเกินนี้ก็ควรจะแจ้งเตือนผมแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะสูงเกินไปเอาสัก90 เลยแล้วกันนะครับ เพราะปกติรถจะอยู่ที่ 80 กว่านะครับ ยังไม่ถึง 90 โอเค ก็ Time Attack สามารถตั้งการจับเวลาได้นะครับ0ถึง100 0ถึง200 กิโลเมตร0ถึง400 นะครับ คือ quarter mile อะไรประมาณนี้นะครับ เรากด start ปุ๊บ แล้วเราก็พอเริ่มเหยียบเริ่มเร่งรถเริ่มวิ่ง มันก็จะขึ้นค่าต่างให้นะครับ ประมาณนี้ โอเค DTC Data คือการอ่านโค้ดครับ ถ้ามีโค้ด Error ต่างๆ ก็จะสามารถอ่านแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์หรือ Auto Clear ได้เหมือนกันนะครับ ECU Data Other Setup อันนี้เป็นพวกแบบกั้งการเปิดปิดรถต่างๆนะครับ คือ Power Off Mode เนี่ย ตอนนี้มันตั้งเป็น Auto คือต้องบอกอุปกรณ์ OBD อะครับ ตัวช่อง OBD มันจ่ายไฟตลอด ทีนี้ในอุปกรณ์บางตัวมันจะไม่สามารถตัดการทำงานได้ ก็คือมันจะติดตลอดนะครับ ซึ่งมันก็จะกินไฟนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมดับเครื่องนะครับ พอดับเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรจะต้องดับไปนะครับ ทีนี้ก็ต้องให้มันเรียนรู้นิดหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยมันดับแล้วแสดงว่ามันดับ auto ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันจะจ่ายไฟตลอดนะครับ ตอนนี้มันเหมือนดับแบบเข้า sleep mode ของมันนะครับ ถ้ามีการกระตุ้นสมมติผมแตะมันก็ติดขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับเมื่อกี้ที่โชว์เพราะมันไม่เจอโปรโตคอลพอดีว่าผมเปิดเครื่องก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาสตาร์ทรถปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวให้เขาดับอีกทีหนึ่งอันนี้ดับไปแล้ว พอเราสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็ติดขึ้นมารวมทั้งจะไม่ขึ้นโชว์โปรโตคอลแล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันส่งข้อมูลมาแล้วนะครับ มันส่งข้อมูลมาแล้ว แล้วก็ตัวเกจก็จะได้ข้อมูลเลย มันจะไม่ขึ้นว่า searching protocol เหมือนตอนที่เรากดเปิดไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรีวิวการใช้งานนะครับของตัว Lufi XF นะครับ ซึ่งก็ใช้ได้ดีนะครับกับรถ Kia Carnival แล้วก็รถรุ่นอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับเป็นรุ่นที่รองรับเป็นตัวเกจที่รองรับรุ่นรถได้หลากหลายนะครับ แล้วก็การติดตั้งง่ายมากนะครับ อันนี้ผมก็แค่เอาไปเสียบเข้ากับตัวช่อง OBD นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เดินสายลอยเข้ามานะครับ ในเสา A แล้วก็ <coughs> นี่ครับติดตั้งนี้เสียบเข้าช่อง OBD ที่อยู่ด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็การตอบสนองดีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามทางหน้าเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ